ยอเอ๋ยยอยักษ์ เขียนหัวเข้ามาหยัก เหมือนเขี้ยวข้างหัก รูปเหลี่ยมน่ารัก เป็นยอยักษ์เอ๋ยดอเอ๋ยดอเด็ก ขมวดหัวหงาย ลากลงทะแยงซ้าย แล้วโค้งกลับไป เป็นดอเด็กเอ๋ยตอเอ๋ยตอเต่า ขมวดหัวหงาย คล้ายดอเด็กหลังหัก หลังคามีหยัก เป็นตอเต่าเอ๋ย